ก็สบายดีสบายทุกคน
สบายดี <laughs> จะเข้าเด้
ไปหาเด็กๆ
อ
สบายดีตอนแลงเนาะทุกคน
เอ้ยกินกันกันเด้อมีหยังแน่มีแกงมีลาบ แกงสิ้นควายมีลาบสิ้นควาย
กินควายอันนี้เด็ก
เขาสามัคคีกันเด้อนะ
อันนี้เด็กมักเพชร
หมักเพชร
มักเพชร
มักเพชรน้อย
ด้วย
เด็กๆกินบ่ได้ละบ่ต้องกินมักเพชรนะ
เด็กน้อยกินแล้ว
นี่ เฮีย น้องจอมน้องยงน้องเต้าเพิ่นมักมักซีดาเลยแม่วันไปหน้าแล้วเอามาให้
น่า คอยอยากกิน
เพิ่นว่า ได้ยินว่าอันพอดีพวกลูกที่ไปหมดแล้วเพิ่นเอามาไว้ห้าล้านเพิ่นว่า
เพราะอันนี้ยัง โอเคยังพอกิน
ลูกล้างมือเบิดแล้วบ่
กิน
ล้างแล้ว
กินนะแล้วกินเพราะอันนี้ยังมากิน แม่
อันนั้นลูก
เราก็
อ๋อ อันนี้สิ้นลูก
กินเสื้อ
โดยสิ้นควาย
วัน
นี่สิ้นควายบ่เอาปั่นเข้าให้เด้อ
ชิ้นควายชิ้นควาย
โดย
ดีออที่กินตักน้ำ
แม่ทำเป็นบวง
กินผักน้ำ
กินตักน้ำนั้นน้ำ เพราะ
อ่ะ
บ่วง
ลูกยังไม่มานั่งเลย
จ้ำ
แบ่งกันมานั่งเลยนี่เดี๋ยวบ้านละ
นั่นหรอก
จำมันได้
บ่วง
จำยังไม่มานั่งนี่เลย
อุ้ย
อ่ะ จำจำ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวแซ่บๆกันมื้อแลงนี่เนาะ
ยับไปใกล้หน่อยลูกกระจำนี่อ่ะ
นี่ เอออย่าพิดกันอย่าพิดกันอย่าพิดกัน
อย่ายิบกัน
เต้าเอ้ยเต้าลูกมานั่งนี่ก่อนนะ
ยังนะมาอีกที
เอ้ยยังน้ำมอยกินน่ะไอ้เสื้อบ่ต้องกวนน้องเด้อไอ้เสื้อเด้อ
เสื้อลูกยังไม่มานั่ง
ย่าย่าเสื้อบ่มานั่งไหนไหมเห็นไหม
เพราะอันนี้ยังวะ
อันนี้มันซีนลูกอ่ะ
ผักล้อม
เออฟัง เอาอันนั้นไอ้
บายไอดีออด
อ่ะ
ข้าว
กินแล้วกินแล้วลูกแซ่บ
นี่เนี่ย
คั่วแล้วคั่วแล้วคั่วแล้วสุกแล้วสุกแล้วเสื้อซีนไหม สุกแล้วกินเลยนี่พอกินเลยดีกว่า แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
มักเพชรบอกกิน
เอาเด้อลูกกินลูกกินแต่ซีนเอา
พอจิเข้าไปทางนั้น
อีแม่ได้นั่งสับอ่ะ นี่แม่นั่ง โอ้หนุ่มเสื้อคู่กันเลยหมดนี่ทหารได้กับทหารเรา นี่เสื้อทหารไทยกับว่าเนี่ย
นี่ใจบอก
FC ฝากมาแต่ฝั่งไทย
มีลายตัวผักเนาะ
อ่า
เจ้า
อุ้ย
ราคาน้องกิน
ยังแต่ยังมีมวยเก่า
เอ้นอายงอายง
ไก่โพดเจ้าจะเบิ้ล
ไปโพส นี่นะบัวเลยนะ
จะเป็นน้ำหนู
นี่ก็
กับเขาซะเด้อ คุกกี้กับเขาเลย
โยมที่ใส่
เอาเด้อโยเอาลูกเยอะอันนี้
เดี๋ยวลูกกินข้าวหรอ
ตอนลูก
แม่เรามานั่งอยู่
ลูกสาว ລູກສາວ ລູກຊາຍ ລູກສາວ ເອົາລູກເຕົ້າ
ยัง
ไหน
ใช่
ได้นี่นะ
ได้
เอาอันยาก
โอ้ใส่อ่อน
โยม
มาดีอ่ะ
โอ้ยอย่าบ่ต้องเพื่อเธอกินข้าวก่อนเนี่ยไอ้นกถ่ายคลิป
บ่พูดจะได้อ้าย
เอาเมียก่อนไอ้ขโมยขโมยเก่งเก่งเก่งเฮ้ยมาไอ้เมียฮะ
ของเพลงกับม่วนเลยเนาะ
ฟังเพลงบอกม่อนเลือกเกินบ่ได้นะวิดวิดเลย
เฮ้ย
ชีวิตเกิดมาโศกสตาเลือกเกิดบ่ได้วิดวิดเฮ้ยก็มันเป็นคนทุกข์จนเป็นไข้แล้วเนาะ ดังวิดวิด
อาโลโอ้ถ้าถึงมันขาวปั่นนางกันเนาะเต้ากับกี้อ่ะ
เดี๋ยว
ตะกี้บ่มักปักนำเดี๋ยวนี้มักหรอ
แซ่บกว่าพนันว่าบ่นุ่มปอดพร้อม
เอาเหรอ
ร่วมได้
เอามาเลย
บอกให้มันลิน
อ้าวเอามาคือบ่กินคือบ่กินข้าวนะ
พ่อก่อน
โอ้ยายพอปอด
กินแก้ว
กินเขาเลยกินกัน
กินเท่าไหร่ไปซื้อขนม
จำเลยเลยจำบอกเต้า
มันไอ้น้ำก็มีว่าขนมซื้อ
นี่
อยู่โลกเขาเบิดเลยเนี่ย
แม่เขา
เอาเลย
แม่บอกอยากกิน
อย่าไปอยากกินโอ้ยมันก็เสียเงินอีกแล้ว
มื้อสวยเพิ่นบ่กินอันนั้นป่าพาไปซื้ออันอยากกินอันนี้ก็ซื้อก้อย
หมูก้อย
ยอด
เออพาไปซื้อฮันจะอาหารเอ้ยอันนั้นจะมาปิดย่างไปหน้าจะว่าเอ๊ยยังไปห้องเดียว กินลงเดียวอิ่มเลย
มันกินนี่กับ
มันกินสินฟอย
แล้วเป็นมีตึ้ม
กินสินฟอยสินดอดกินพวกนี้สินสวรรค์
แล้วอัน
โอ้ย
ลงเขาเลย
ยันบ่อิ่มเหรออัน
เอาอยู่คุย
เอาซีนสวรรค์ให้เราบ่กินซีนสวรรค์
ไอ้น้ำ
เพิ่นว่าเกลียวอันมันเกลียวยาก
ไอ้นุ่นอาบแล้ว
อืม
ผมจะอาบน้ำผมจะไปอาบน้ำไม่กินเต้า
อืม
บ่อย
อ่ะไม่
อืม
ลืมอัน
จะบอกตังยางไปนะ
ไม่ใช่นั่นเลย
เอาตังยาง
ขนาดนี้เหรอ
เอาเอาคนเหรอ
ໝົກມັນຕັ້ງ
ຍັງ
ໝົກອັນ
ໝົກປູ
มันไปได้ลูกเดียว
ໝົກປູ ซะจีนาย
อีแม่เอามาตัว น้องเอามาตัว
แมว
เอาลูก
แต่แมวอันได้ยินว่าเขามาดมยากอยู่อันบ่ได้ไปให้เทื่อ
เอา มกอัน ขึ้นเอาเด้อโตเด้อลูกโยงมาทาบอกอีพ่อเด้อ
เอาหมดแล้ว
ตัวพูดนี่ว่า
เอามันแล้ว
โต
เดี๋ยวด้านยังบ่อันยางละห้าพ่อนี่ละฮะนางวงเนี้ยเป็น
ตัวเกส เกส
ยังมีคนจีน
บ่แม่นตัวเกส ตัวเกสเนาะลูกเนาะ ตัวพูดบ่
ก่อนยาง
เป็นยัง
ฮัลโหลแม่นบ่ลูกสาวตัวผู้ว่าจังได๋ก็
แม่บอกเขามาอยู่
เดี๋ยวนี่เยอะละ
ฮัลโหลตัวผู้ว่าจังได๋ก็ บ่แม่น ตัวหยังก็ลูกตัวก็ได้ ฮะ Guess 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 นี่แม่นแหละ guess สเก็ตแล้วมันขี้เดียด guess แล้วมันตะปู
เอ้ยไปกินบ่ได้ดอก ภาษานี่กินยากกว่าภาษาเวียด
เช็ดแก่
น้อยอยู่
อันเขาได้เบาลง
อายุ อายุเรียนหนังสือมื้อนี้ได้ตัวยังได้
เบาความนึกจะได้เป็นเสื้อเป็นเสื้อไปอีแม่นใจว่าอัน
ได้
แล้วว่าเขาจีว่าอันคือว่าความเราของเราเรื่องนี้เนาะแล้วมันก็จีใจเป็นเครือไปแล้วนี่เขาเว้าความเราบ่
ตัวกอกอไก่ฮะ
อ่าน
นั่นนะ
อืม
เว้าภาษาเขาเว้าเป็นเครือเป็นเครือไป
อันในครูพาอ่านอันอีจอมกับ
แต่แม่ครู
น้องโยกก็อ่านบ่
แต่แม่ครูค่ะ
ร้านจอม
จับแม่ละหาเขียน
ฮะ
ร้านจอม
ลานจอมลานโยงเนาะ
แต่แม่ครูค่ะเขาเขียนจับมือค่ะเขาจับมือแล้วเขียน
โดยเลยเขาก็เป็นอยู่อ่ะ
เป็นอยู่
เป็นอยู่โดยโดยโดย
เก่งมันจะมาอย่างไหน
แม่อิ่มแล้ว
เจ้าน้ำบ่
มันเลย
มันอะ
แม่
ตักมันเป็น
จิบห่อเจ็บห่อแล้วกินบ่ได้
Guess
แก
หมดที่
อ่าถูก
ไก่บริมันยังก็ไก่บริ
โอ้ย ไปหาก้อยเลย
ไปกัน
เป็นไร
ไปทะลุ ไปทะลุ
จับหนังสือ
เจ็บท้องจาน
เอาลูก
หนังสือดีออดก็เลยงามงาม
เอาลูก
ไปหา
เขียนแต่ยัง
ซื้อของยงด้วย
เรียนทำนี้มันเขียนต่อแล้วกัน
ซื้อหนองยงด้วย
ดำจากกัน
มันลืมเขียนสุดผมบิดนะ
แล้วก็นั่นน่ะนะคือถึงเขาเชื่อชอบก่อนไประดับเกลือนะ
ก่อน
มันแล้ว เอาไปดูเอาไปไม่ต้องมาให้ฉะนั้น
อย่าเห็นนานๆแหม่
มันจะเดี๋ยวสิ บัง
มันเป็นสเก็ต อ่ะ
ติดไว้
เอาลูกทำสดบวกอีแม่ทำบ่
เอาใช่ไหมเอาบอกกัน
จอดเด้จอดน้ำเลยแม่
นำอ่างเต้าเนี่ย
เด็กไม่รู้
โดถือเฮ็ด
อยู่ลุ่มเด้ลูกยังบ่เปิดประตูอยู่
เป็นสเก็ตเลย
เขา
ลูกเกียวยาใส่ตัวจ้าน
เขาบอก
ลืมพักนี้ด้วยนี่
ยาเอ็กซ์
เฮ็ดที่นู่นเป็นยังบ่
เป็นน้ำมากระดังเลย
ที่นู่นที่หนึ่งบ่บ่
ยาเอ็กซ์นี่กับเฮอสิหันการ
โอ้มันจะกินได้เนาะเผ็ดเนาะคันบ่เจ้าพ่อน่ะเนาะ
รู้สึกว่าแน่นะก็กินข้าวบ้าไป
กินตามเฮายากอันแหละ
เอาเขาไข่เจียว
เอาลูกอิ่มแล้ว
ไข่อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนอะล้างมือเด้อเด้อลูกเด้อ
ไปอ่านกอไก่ผู้เจ้า
กินมันเท่ากันจะแน่
มื่อนี้บัดมื่อนี้
แน่ไม่เลิกกันกินข้าวอีอะไรจะเท่ามันเท่า
บ้าน
โอ้โห
มีเด็กบ้าน
เผ็ดเผ็ดน้ำ
ที่ว่าจะมีเด็กบ้าน
เผ็ดสบอน
ลูกล้างมือแล้วมาเช็ดมือเด้อ ล้างมือต้องได้เช็ด
มื้อนั้นมีอารมณ์แล้ว
เขาหมดแล้ว
เข้ามาเลย
มีฮักลงมาแล้ว
เอ้าไปติดอยู่ห้องไอออดเลยเรื่องนี้เนาะ
ห้องไอออดเลย
อ่ะ
นี่นะจะใหญ่ไปน้ำไหนนี่ออดไป
มันคือว่าของคอยก็
เป็นห้องก็มีแหละเนี่ยไปติดหนัง
นี่เลยเปิดหรอ
เอ๊ะลงโคนมาเลยแม่
โคตร
โคนสอง
บ่ให้นี่อาจจะตาลังอย่างนั้นเนาะ
กินข้าว
นี่ประตูยังเฮ็ดจานเนาะแต่จะบ้าน
กินข้าวเหนียว
เอาแต่ตาลัง อาลมในห้องกลางเก้าเอาไปใช้มัน
ปีนี้ต้องมันเอาเข้าเนาะ แต่ปีหน้าเนี่ยจึงเริ่มต้นแทนแล้วเนาะ
เออ
ปีนี้ให้ลืม
ใจกินเลย
โอ้ยเขาซ้ำนี่ดีสุดเลย
พอมาตักไปใจกินไปครัวหาอันมาอีกนั่งกดเหมาะตุเอาไว้เอานั่ง
กินห้องบอกหา
เอาไปเอามากนะ เรานำเข้า
ก็ดีแล้วพอมือครั้งแรกเขาก็ยังสามารถเข้าสังคมในตรงนี้นะ คือลูกกันตอนนั้นลูกจากกันมึงร่วมมาเป็นอาทิตย์ลูกปากหมูภาษาเราลูกเลย เมื่อเขาเจ้ามากินอันข้าวมาจากซ้ำเส้นนั่นเลย
เนาะนี่
ว้าว
แม่นผู้นั้นเอาขนมฮะ เอาขนมฮะเรา เป็นจับมากินบอกขอบใจแล้วก็ ລູກຢູ່ລາວ ລູກອັນມີຜູ້ເອົາຂະໜົມໃຫ້ ລູກກໍຂອບໃຈ ເຮົາຂອບໃຈໄປແລ້ວຮອບນັ້ນນະ เราอัน แต่น้ามาเรามีผู้บ้านเอามาให้นะ
แม่ค้า
ยกมือนบขอบใจเด้อ เราจังเอาเลย
เรื่องขึ้นไปขึ้นมาขึ้นเห็นตอนตัวเองอันบ่ฮู้ภาษาลาวจักความแล้วมาเรียนหนังสือหั่นแหละโอ้ยมันซาดว่าแม่นตัวเองตอนนั้นเนาะว่า
นกยังบอกเขานะครับนะ
ฮู้คำเดียวภาษาลาว ฮู้ดำน้ำ
อ่ะตัวนี้เลย
บ่มีบักแก้วเด้เนาะอยู่เนาะ ดำน้ำมาแหละฮู้แต่คำเดียวดำน้ำ แค่นั้นคือนี่แหละ <laughs> บ่ฮู้เลยภาษาลาว
เรารุ่นน้อยเลย คนกันอยู่บ้านคนกันอยู่
เรารุ่นได้ภาษาลาวเทิงหมดเลยเนาะ
เรารุ่นก็เว้าภาษาเราเทิงเลย
ครอบครัวเดียวเด้
ส่วนหลาย
เอาต้นมันนั่นแหละ เอาต้นมัน
ช่วยพี่ต้นลูกนะ บอกว่า
ตักขึ้นก่อน
ลาบเนี่ยมันจับไปหู
บอกแม่น้องอิ่มแล้ว
มันส้มอิ่ม
แม่นกอิ่มแล้ว
<laughs> ตอนเป็นนายมันจะตก
แม่ตู่อยู่ในกล้องบ่ขึ้นหอนห้านั่นอยู่ แม่ตู่อยู่บ้านในกล้องบ่ขึ้นหอนห้า
แม่ไม่นกนะ
กินฮอดแต่ก็จะเป็นเนาะมาเข้าเฮียนเลยเนาะ
ถ้าวันที่ใดจะไปห้าเพิ่นเด้อ
เขาเรียนงานเนาะ
ขึ้นฮอตเตหงมักสีดาครับ มักอันมักตอตา ไปเฮือนแล้วก็ลูกยากมักตอตา
ลูกตอน มักต่อตา
ก็อิ่มแล้ว
พี่ต้นนี่ก็ลูก เอา
ไป
ล้างมือเด้อ
เข้าไป
ลูกล้างมือเด้อ
อยากลึกเลย มาโตตามาอันมาโตตา
ไปมองมองจะมองมองทำ ทำโยงกันเนาะ
ลูกยากมักโตตา
ทำลง
โอ้เป็น
มองเลยมองให้เขาจัดการลงในสร้างเนาะ
บอกเพิ่นมาซื้อนี่
ดาวบ้องเป็นลง
ไอ
โดย
เอาอัน ประแจมาหั่น
เขาให้ไอ้บอยบอลนี่แหละนี่
<laughs>
เออ
เป็นห้าแต่
กระแจบ่มี
จะบอกกันมาติดนะ
เนี่ย เต้าเต้าลูกมาแล้วบนทางไก่อันนี้เด้อที่ดินอยู่ทางนี้ไปทางนี้แล้วที่ทางเป็นไก่เด้อ
เบิ่งตาหักปีนอยู่
อยากพักอันนี้
นั่น เต้าบ่เป็นเต้าปีนปีนวางนี้ไปเด้อล่ะ
เบ็ดตัวเองเบ็ดบ่เป็นเลย เขาหาไปก็ได้แต่ย่าย่า
ว้าว กุญแจ เฮ้ยมีกุญแจ
แล้วก็แจ้หั่นกันไหน
อืม
แจ14 13เลย
ก็แจ้อยู่น่ะนะในคุกน่ะ
เออเบิ่งเบิ่ง
13 เมตร
นั้น บุญ บ่แม่นไปปีนพระเจ้าบ่หู บ่แม่
แต่แค่มัน
น
ได้เรื่องเหลือแต่แค่มันโลหะที
ไปดิ ไปดีดี
เนี่ย
ไปจุดติด
เนี่ย
นี่
นั่น
เบิ่งไปให้เบิ่ง
บ่ว่า
บ่ได้บ่ได้
มาชอบกันว่า
ไปนี่นี่
แม่นสื่อหรือว่าแม่นธนาคาร แม่นว่า
ซื้อวะนะ
เนี่ย
มันเหลือ
เอ็ม
โลเท่าใด
ได้แค่มันโลหะคิด
โลเท่าใดเอามาเอา
จ้า
อืม
มีแต่ต้มเฮ็ดเดียนนะ ต้มสกัดเฮ็ดแผ่นเดียน
ไม่เฮ็ดได้ไหม
ได้
บรรณาก็คือจ้างเรือละช่างจะสินสดเลย
เนาะไปเอาชิ้นสดดีกว่าเนาะ
เอาแต่สินสด เอาแต่สินสดแล้วจะ
บัดนั้นเอาสิ่งชุดมันบ่เอา
บ่หากระดูกกระเดี่ยวบ่หานั่นน่ะ
อืม
กำลังกระจ้างเรือเอาแต่ที่นั่นเลย
จะบ่สร้างก็บ่มีเรื่องมันตอนแรก
อืม
เด็กดีเต้า
มันมีสิบ่เอา
มาเอาละบัดนี้
เอาสินสด
มันจะได้เงินเฮาเพราะว่า
อืม
ซื้อมาทิ้งแล้วล่ะ
ไปเบา
มาอยากได้เฮียได้เนื้อแล้วไปเอาเฮียเอาเนื้อ
แล้วก็ยา
บ่แม่
แม่จะปิ้งเลยให้แมว
แมวก็บ่กินก่อน
เนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าตัวแมวก็กินก็เอาสิกินเออ
แมว
แมวตัวนี้ก็
แมวก็เลือกกิน
แมวตัวนี้ก็จะกิน
มันจะว่าเติมจัดการให้
ดีคือคน อืม
ตั้งแต่น้องป่วยนะ
ฮ่า เรื่องไงฮะมัน เต้าหันอยู่เด้
ไปอัดไปเป็นก่อน
ฉันคือแต่ก้อนเนี่ยเอาไว้ใส่อัน
เต้าอยู่เด้
เขาอินไฟเนาะ
เออสาย
เต้าละ
สายเห็นสาย
หันคอรถแล้วเต้า
เห็นอันเห็นอันไทยแล้วก็ไทยเราสู้นะไทย
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะดีนะ
เราสู้ เขาเฮ็ดเป็นเปียงแบบอัน นั่นน่ะ
เคย เคย
ถ้ามัน
เคย
แกงผักแกงหยังลงไปนั่น
เคยหันเขาเบื่อใจคนนี้เบิ่ง
ถ้าเขาไปมัน
บอกกำโพนบ่
ไปเบิ่งไอ้น้องอีเฮ็ดฮะ
ไป
กำโพนบ่เหลือให้กา เฮา
เอาแค่12นั่น
ได้ก็ขึ้นไปหมด
ได้แล้วเฮาก็ขึ้นเบิดเนาะ
ได้ละ
ถ้าแล้วก็ลูกในเฮาก็เหลือกันบ่ละ
เอาใหม่ไปเนี่ยมันดีไปสั่งมัน
เนาะ
อืม
เหลือ
ไขมันสูงงามเลย
เบิ่งบ้านเบิ่งน้ำตั้ง
อุ่นเขา หมดเขาสูงอ่ะ เขาจะ
ถ้ามือมาฟักนะ ฟัก
เขาแปลงรถให้น้องเต้า
ของฝากของมีสินดอน ห้ามฉีด ถ้าบ้านที่บ้านอะไร ไปกับหอกข้าวสารอะไร ข้าวสารสองหวยสามหวยหน่อย มา
ไป
หาแม่จุ่มนึงกับหานึง หาแม่ก้อยนึงกับนึง แต่จากนี้มากับป้าอาหาร ใกล้บ้านใกล้เลย
พูดละปะหนึ่งกระเป๋า
เราได้ยินมา แต่แบบบางคนที่มาเชื่อที่เราทำเป็นคนทำงานเอามาเสื้อที่ทำแม่มัน อะไรนะ โซน ไปบุญสองงานเดียว ไปมันก็เข้าอยู่นะ กระโทษพี่ตัวจ่ายอีกที่หนึ่งบ้าน
งานไปมันนึงเนาะเสือเนาะ
บ่แม่นน่ะเนาะ
งาน
บ่งานอยู่หาเด้อ
เมาเล่นน้อยนะ
เอาโอเคเนาะทุกคนตอนนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตปิดคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สาวนกก็จะกล่าวคำว่า สบายดี